หังวันทา
อหังวันทา
อนันตนาคราช
อนันตนาคราช
พระนางอุสาวดี
พระนางอุสาวดี
วิสุทธิเทวา
วิสุทธิเทวา
ปูเชมิ
ปูเชมิ
กายะ
กายะ
วาจา
วาจา
จิตตัง
จิตตัง
อหังวันทา
อหังวันทา
อนันตนาคราช
อนันตนาคราช
พระนางอุสาวดี
พระนางอุสาวดี
วิสุทธิเทวา
วิสุทธิเทวา
ปูเชมิ
ปูเชมิ
กายะ
กายะ
วาจา
วาจา
จิตตัง
จิตตัง
อหังวันทา
อหังวันทา
นาคาธิบดี
นาคาธิบดี
องค์ดำแสนสิริจันทานาคราช
องค์ดำแสนสิริจันทานาคราช
วิสุทธิเทวา
วิสุทธิเทวา
ปูเชมิ
ปูเชมิ
เมตตัญจะ
เมตตัญจะ
มหาลาโภ
มหาลาโภ
ปิโยนาคะ
ปิโยนาคะ
ขันธปริตตัง
ขันธปริตตัง
บอกชื่อนามสกุลบ้านเลขที่ ขอพรเด้อ
สาธุเด้อปู่เด้อ ผู้ข้านายทักษิณ โชคลาภ ทักษิณอาจารย์น็อตตี้ หรือว่าทักษิณกุลบัตรเด้อ ขอให้มีโชคมีลาภ ถูกหวยรวยเบอร์ มีเงินมีทองใช้เด้อปู่เด้อ ขอให้ถูกรางวัล